สบายดีจ้า เบิดสุผู้สุคนพี่น้อง มากินปิ้งอันหนูนำกันเด้อจ้าเด้อ สาวจันเป็นคนอันซื้อมาให้ก็ 10 กว่า 10 โตนี่แหละประมาณนี้ แบ่งพี่น้องในหลายคนพี่น้อง <laughs> แบ่งน้าบ่าวน้าสาวกินอยู่เซโนนั่นแน่ แล้วก็มาแบ่งแม่แนงนำสองโต แล้วก็เหลือไว้กินสองโต ขอบใจเด้อสาวจันเด้อ ฝากติดตามเพิ่นแหน่เด้อจ้า สาวจันพากินพาเที่ยวจ้า นี่ก็สิมาเฮ็ดแจ่วอันแมงดาพี่น้อง ได้แมงดาสองโตแล้วก็สิเฮ็ดแจ่ว ส่วนนี้ก็ได้ปิ้งสุกแล้วล่ะพี่น้อง ปิ้งจนแห้งจนอันนั้นแล้ว อ้นปิ้งไว้สักพักแล้วจั่งค่อยมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง บัดนี้ก็สิมาเฮ็ดแจ่ว ตำแจ่ว ตำแจ่วแมงดาพี่น้อง กระเทียมปิ้ง สาวอ้นกับสาวนุชไปตลาด บ่ฮู้สิมาหรือยัง ชูรส แป้งนัว แป้งนัว ชูรส ตำใส่นำกันเลย กับหอมปิ้ง พอได้จ้ำ จะได้กินได้หอมหน่อยหนึ่ง ทีนี้เฮาก็ใส่ปลาแดกพี่น้อง ใส่ตอนเลย จ้ำตอนนำ เป็นอันแล้วเรียบร้อย แจ่วแมงดา บัดนี้เฮากะสิลวกผักจ้า ลวกผักแจ่วแมงดา แล้วก็ปิ้งหนูจ้ะ เด็กๆก็เสียงแจ๋วๆสองคน จากกันไปสองสามมื้อ คุยกันมาฮอดปอดปุ๊บ โอ้ย เจ้าเพิ่นคิดฮอดกันคือหยังนี่พี่น้องเอ้ย ประวานกับอันนั้นน้องลุง นี่ก็ลวกก็พอแล้วพี่น้องเอ้ย สุกหลายก็สิบ่แซ่บ ออกเขียวๆแน่
นี่กะอ้นเพิ่นให้มาตำหมากแตงเนาะพี่น้อง เพิ่นให้โชว์ฝีมือ เดี๋ยวอ้นสิโชว์ฝีมือพี่น้อง ในครกนี่ก็บ่มีหยัง มีหมากเผ็ดกับกระเทียมเด้อพี่น้องเด้อ แล้วอ้นก็สิใส่
นุชไปใส่ค่ะ
ใส่อันนั้น น้ำตาลก่อน ใส่น้ำตาล ใส่แป้งนัวเด้อจ้า อ้นเห็นบ่แป้งนัวซื้อมา
แป้งนัวบ่
ใส่แป้งนัว บ่เห็นบ่
ซื้อมาอยู่ไส
ว่าถุงบักใหญ่นะ
มันอยู่ไสเด้อ เออ บ่เห็นแป้งนัว จักสิว่าแนวใด
เออ จะอยู่ถุงน้ำปลาพุ่นน่ะ ถุงน้ำปลา น้ำตาล อันนี้กะอ้นสิใส่หมากเล่นเด้อพี่น้องเด้อ หมากเล่นกะอ้นเพิ่นล้างแล้วเรียบร้อยแล้ว เตรียมให้น้องแล้วเรียบร้อย ผักแล้วเรียบร้อย อ้นเพิ่นเตรียมให้ มีแต่ให้อ้นตำโชว์ฝีมือซื่อๆ พี่น้องเอ้ย ใส่หมากนาว
ใส่น้ำตาลนำเด้อ
ใส่แล้วน้ำตาล ส้มหวาน
แป้งนัวบ่ ใส่นัว โอ้ย
ใส่หมากแตง ใส่ปลาแดกพี่น้อง ปลาแดกขวดนี่นะพี่น้องเอ้ย
แล้วแหละพี่น้อง แซ่บแล้วบัด อันนี้ก็แล้วแหละจ้า ปิ้งหนูเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อ แล้วก็ลวกผักจ้า ที่เฮาลวกไว้ แล้วก็ตำหมากแตง น้องอ้นเพิ่นเป็นคนตำ นี่ก็แจ่วอันแมงดาพี่น้อง
สบายดี
สบายดีจ้า
พี่น้อง
มากินข้าวพี่น้อง กินข้าวเช้า มาฮอดแล้วเด้อจ้าเด้อ ฮอดประมาณ <laughs> หยุด น้องลุงเว้าพี่น้อง มาถามพี่น้องไว้ คนเกิดมาแต่ไส ถามเบิ่งเอา
คนหาเกิดมาจากลิง ตอนอาหาร
สบายดีพี่น้องก่อนเลย
สบายดีพี่น้องก่อน
สบายดีพี่น้อง คนหาเกิดมาจากลิง แต่ว่าลิงหาตอนอาหาร ลิงยังเป็นคน
คนหาเกิดมาจากไสก่อน
คนเกิดมาจากลิง แต่ตอนอาหาร
คนเกิดมาจากลิง
คนน่ะเกิดมาจากลิง
ลิงหาเป็นคน
เจ้าฮู้มาแต่ไส
ตะวันบอก
ตะวันบอก
น่ากินไหนได้ไหม
เนี่ยก็มีเรื่องพี่สัง
มาพี่น้องกินข้าวนำกันบัดนี้
มา มา มาจ้า ให้เพิ่นเว้าสุดก่อน ซั่นเพิ่นบ่ปิดกล้องไว้เมื่อกี้
กระหอกไปเอามาฝาก
สาวจัน
สาวจันเอามาฝาก มาเด้อสาวจันเด้อ กินข้าวเด้อ
สาวจันพากินพาเที่ยว ให้หลายโตอยู่หัก ให้พี่น้องอันสาวน้อยแน่ แล้วก็สาวน้อยแน่สองโต พี่น้องเขาอีก แล้วก็มาแม่แหนง ก็เหลือกินสองโตแล้ว ให้หลายก็เลยได้ย้ายพี่น้องนำ แจ๋วแมงดาก็มีเลย
เอามาค่ะ
หึ ซื้อ
แมงดาซื้อไว้บ่
แมงดาซื้อไว้
มาเด้อจ้า FC ทุกคนกินข้าวนำอ้นน้อยอ้นใหญ่เด้อจ้า
ผักลวก
อ้นกะ จะกลับมื้อนี้แหละพี่น้องเมื่อคืนเมื่อวานนี่กลับมาบ่ทันรถออกปะ
เอาเมียวอ่ะ หิวเข่าวแล้วเนาะเอ้า
ตำหมักแตง เมื่อสาวนอม สาวนอมเพิ่นสิมาหับเอาเพิ่นสิไปตลาดยมราช แล้วเพิ่นสิมาแวะเอาเพิ่นเรา
อืม อืม คือไปตลาดยมราชซื้อกันเนาะไปซื้อไก่แท้
นั่นแหละไปไกลเนาะ นี่แนวเพิ่นละมีเรียกเพิ่นเลยตามมา
เห็นไปดูอยู่ได้ยมราช
ไปดุนะ
ฮ้อนเอ้าดีโล เหงื่อใหญ่ค่ะค่ะ รู้สึกว่าพุงหยุบลงพี่น้อง กาแฟเด้อกาแฟเห็ดเฉินมึงก่อนเอามาอ่านก่อน
อ่างกาแฟอีกแล้วโฆษณาอีกแล้ว
โฆษณาให้แล้วเนี่ย หักอยากอันไหนเด้อ ทำผู้ได้ดูดู ไปของน้ำซักอ่ะ กินนี่แบบระบายท้องนะกินก่อนเข่า10 นาทีหรือ20 นาทีกูแหละ แล้วเขากินเข่าลงไปปุ๊บ จักหน่อย เอารถเตรียมห้องน้ำไว้เลยพี่น้อง กาแฟนี่ แล้วก็อันนี้หั่นกินไปซองหนึ่งนั่น แต่ตี 4พี่น้อง4 โมงเช้าตัวนี้อันเป็น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เป็นดีท็อก ตัวนี้เป็นดีท็อก ลำไส้ จักสื่อยังดอก อ่านบ่เป็นเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อพี่น้องเด้อ ลงขนาดเลย ตื่นเช้ามาในท้อง แต่ <laughs> แวบว่างั้นไป เดี๋ยวผู้ใดสนใจก็
FC ก็บอกให้เฮากินนะ
สั่งได้ ฮะ
อ้นน้อยว่าต้องสั่งอันต้องกินยาเหมือนพี่อ้นใหญ่นะว่า
บ่แม่นยานะมันเป็นกาแฟมันบ่แม่นอันนั้น
เออ กินกาแฟบอกให้เฮากินคือเจ้านี่นะ
อันนี้หันซองหนึ่งหา250 บาทเด้อพี่น้องเด้อ แต่เพิ่นแถมโอนมาหนึ่งอันโอนซื้อซอยเพิ่นสองอัน อันนี้ก็ ราคาอยู่590กล่องนี้นะ
แพงแต่พี่น้องเอ้ย
590 บาท แต่โอน
คนก็บ่มีเงินซื้อแล้วอ้นก็
เพิ่นก็ลดราคาให้อีก อันนี้เหลือกล่องละ300ซื้อให้ซื้ออันซื้อซอยเพิ่นน่ะนะ เพิ่นก็อยากอาศัยว่าอยากให้เฮาอันโปรโมทให้เรานำแน่แหละพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดสนใจก็กินดีเด้อพี่น้องเด้อ อัน ติดต่อมาได้เด้อทางอ้นก็ได้เดี๋ยวอ้นประสานต่อเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้าเด้อ นี่เด้อจ้าเด้อจักสื่อหยังอ่านบ่เป็นเด้ออ่านเอาเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เป็นภาษาอังกฤษปานใดได้ แต่ว่ามันช่วยให้ดีท็อกดีตื่นมื้อเช้ามานะเนาะ
ดีท็อกซ์
บืดคือว่า โล่งเลย อันนี้นะ
นั่นล่ะ
เอากินข้าวกัน <laughs> โปรโมทแล้ว สิลองด้วยตัวเองก่อนคันสิเว้าการันตีนี่ ลองเบิ่งผลลัพธ์ของอันโตอ้นเองเด้อเพราะว่า อ้วนเบิ่งแขนก็ฮู้จักเนาะ ซ้ำมันขวดน้ำอัดลมพุ่นแหละพี่น้องไขมันก็คือพี่น้องเห็นแบบนี้แหละ หาก็กินไปสามซอง อันนี้ สามซองแต่ไฟเบอร์นี่ บ่แม่นเด้ ลืมไปเคยกินตัวนั้นเด้อจ้ะ ตัวนี้ตัวดีท็อกนี่เนี่ยพี่น้อง ตัวดีท็อกนะฮะก็กินไปสองซอง กินคืนวานวันก่อนกับมื้อคืน
FC ก็ จะให้อ้นน่ะงาม ให้กินคืออ้นอ้นบ่มีเงินซื้อดอกพี่น้อง มีแต่ เงินมาก็ไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำ
บ่มีเงินคือกันแหล้วอันนี้เขา ลดราคาให้ก็เลยซื้อ
กิน แล้วซื้อข้าวซื้อน้ำซื้อกับข้าวกับปลากิน
ซื้อกับข้าวนี่ก็หนักแล้วแต่ละมื้อนะเขาซื้อนะ เงินอดน้อยแฮงคนหลาย
คนหลายเพิ่นบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ซื้อข้าวโลข้าวกากิน
คือเขาคือการทางนี้ก็ได้ กินก็คือว่าเขากินอาหารได้ กินได้หลายอยู่นะ กินข้าวกับปกติ กินได้หลายคือเก่า แต่ว่ากินน้อยลงบ่ฮู้ กินคือเก่า
มาเด้อจ้ากินนำกันนะจ้าพี่น้อง
ก็แต่ว่าเขากินลงไปเลยคือแบบ บ่ได้อยู่ท้องนะ
ปิ้งกระฮอก ของโปรดโอ้นเพิ่นมักเลย
ของมัก จักกระหอกหรือหนูเนี่ย
กระฮอก
กระหอกบ่ มาก็ฮอดค่ำ บ่ได้เบิ่งฮอด
จักละเมื่อคืนก็มา
คอมเมนต์
นี่ละ 11 โมง
เกือบ 10 เกือบ 5 ทุ่ม มาน้องลุงตื่นหลับพี่น้องเอ้ย ลงตะหลดมา มางองมาแงงเซ่เซ่ตลอดเลย เอาคลิปนี้อ้นก็ กราบสบายดีแล้วก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เลยจ้า ที่เป็นกำลังใจให้ช่องลุงนภาแม่เลี้ยงเดี่ยวเด้อจ้าเด้อฝากช่องน้องลุงคนน่ารักในเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกๆคนเด้อจ้าบ๊ายบาย
สบายดีบ๊ายบายพี่น้อง